สวัสดีค่ะ ก็หมดสงกรานต์กันไปแล้วนะคะ มีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยถามเข้ามาเยอะเลยนะคะ ว่าถ้าเราเจอคราบน้ำนะคะ หรือคราบแป้งเนี่ยเราจะมีวิธีการกำจัดยังไงนะคะ ซึ่งคราบน้ำกับคราบแป้งนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นคราบที่เราไม่ควรจะทิ้งไว้เด็ดขาดนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เมย์จะมาแนะนำวิธีการขัดคราบน้ำหรือคราบแป้งแบบง่าย ๆนะคะ ซึ่งจะทำยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวอันดับแรกนะคะ เมย์ขออธิบายเรื่องคราบน้ำก่อนนะคะ ซึ่งคราบน้ำนะคะ ก็จะมีการฝังแน่นหลายระดับเลยนะคะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆดูตามชาร์ตที่ขึ้นมานะคะ จะเห็นได้เลยว่าคราบน้ำเนี่ยมีการฝังแน่นทั้งหมด สาม ระดับนะคะ ก็คือกินผิวด้านบน กินผิวระดับกลางนะคะ แล้วก็กินลึกฝังเข้าชั้นสีนะคะ ซึ่งถ้าเราเนี่ยโดนคราบน้ำมานะคะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้เนี่ยตากแดดตากฝนนะคะ ก็จะมีโอกาสที่คราบน้ำเหล่านี้เนี่ยก็จะฝังลึกเข้าไปเรื่อยๆ จนไม่สามารถที่จะขัดออกได้นะคะ ซึ่งอย่างรถตู้คันนี้นะคะ ก็เป็นคราบน้ำที่ฝังแน่นค่อนข้างพอสมควรเลยนะคะ เพราะว่าตัวรถคันนี้นะคะก็คือไม่จอดตากแดดตากฝนนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่ได้มีการเคลือบแก้วด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นได้เลยนะคะ ว่าคราบน้ำเนี่ยเยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็จะเห็นเป็นขอบขาวๆแบบนี้ด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเราล้างแชมพูเนี่ยล้างยังไงก็ไม่ออกนะคะ ซึ่งเมย์แนะนำนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่เพิ่งโดนคราบน้ำมาหรือคราบแป้งมานะคะ อย่าทิ้งไว้นะคะ แนะนำให้รีบขัดออกทันทีนะคะ ซึ่งมันจะทำให้คราบน้ำเนี่ยมันไม่ฝังเข้าไปในชั้นสีผิวรถนะคะ อย่างเราเคลือบแก้วเนี่ยก็ช่วยได้นะคะ ซึ่งถ้าเรารถเคลือบแก้วมาเนี่ยการที่ตัวคราบน้ำหรือคราบแป้งเนี่ยจะฝังเข้าสีผิวรถนะคะ ก็จะยากกว่ารถที่ไม่ได้เคลือบแก้วด้วยค่ะ เดี๋ยวอันดับแรกนะคะ เราก็จะมาทำการล้างรถก่อนนะคะ ด้วยตัวแชมพูร็อกกาฟีนพรีเมียมตัวนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวอันนี้เนี่ยเมย์จะใช้คู่กับตัวถังพ่นโฟมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้กันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาล้างรถกันก่อนนะคะ ก็จะฉีดน้ำให้รถนะคะ เปียกทั่วรถแบบนี้ก่อน เดี๋ยวถัดมานะคะ เมย์ก็จะทำการฉีดโฟมนะคะ เพื่อล้างเอาคราบสิ่งสกปรกหนักออกนะคะ แบบนี้เลย ส่วนแชมพูร็อกกาฟีนนะคะ จะให้เนื้อโฟมนะคะที่แน่นมากนะคะ เวลาที่เราใช้เนี่ยก็จะสลายคราบสิ่งสกปรกออกได้ดีนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้เกิดรอยด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ สิ่งที่เพื่อนๆกังวลบางคนเนี่ยรถไปเคลือบแก้วมานะคะ ตัวแชมพูร็อกกาฟีนเนี่ยจะไม่ทำลายชั้นฟิล์มแก้วที่เราเคลือบด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆก็สามารถฉีดไปให้ได้ทั่วคันแบบนี้เลยนะคะ พอเราฉีดโฟมเสร็จนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะคะ สามารถฉีดลงไปได้เลยนะคะ แทบจะต้องไม่ต้องล้างเลย แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มีนะคะ เราก็อาจจะใช้ตัวฟองน้ำนะคะ ล้างทำความสะอาดนิดนึงนะคะ เพื่อให้คราบสิ่งสกปรกนะคะ มันออกได้ง่ายขึ้นนะคะ แบบนี้เลย พอเราล้างด้วยฟองน้ำเสร็จนะคะ เราก็เอาน้ำเปล่านะคะ ล้างเอาสิ่งสกปรกออกได้เลยนะคะ แบบนี้ หลักการล้างสิ่งสกปรกนะคะ ก็ให้ฉีดน้ำนะคะ ไล่จากบนลงล่างลงมานะคะ แบบนี้เลย เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ใช้ผ้าชามัวเช็ดให้แห้งได้เลยนะคะ แล้วก็ล้างรถเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนแรกเนี่ยเดี๋ยวเมย์จะพามาดูเรื่องคราบน้ำกันก่อนนะคะ ซึ่งคราบน้ำเนี่ยก็มีการฝังแน่นหลายระดับเลยนะคะ อย่างเช่นรถตู้คันนี้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นได้เลยนะคะ ว่าคราบน้ำเนี่ยค่อนข้างฝังแน่นเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีรอยขนแมวด้วยนะคะ แบบนี้เลย มาดูใกล้ๆนะคะ จะเห็นได้เลยนะคะ ว่าคราบน้ำกับรอยขนแมวเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งเป็นรถที่ อาจจะไม่ได้ค่อยได้ดูแลนะคะ แล้วก็มีคราบขี้นกด้วยแบบนี้ แล้วก็เป็นคราบน้ำนะคะ เต็มคันรถไปหมดเลย ซึ่งสภาพรถตู้คันนี้นะคะ ถือว่าเป็นสภาพสีรถที่ค่อนข้างแย่เลยทีเดียวนะคะ แต่เดี๋ยวเมย์จะพามาดูสภาพรถอีกคันนึงนะคะ ที่เป็นสภาพรถที่ค่อนข้างดีอยู่นะคะ เจ้าของเนี่ยดูแลตลอดเลยนะคะ แต่ว่าเพิ่งผ่านสงกรานต์มาเนาะก็จะเจอคราบน้ำนะคะ หรือคราบแป้งนะคะ แต่ว่าถ้าดูเนี่ยก็จะไม่ได้ฝังแน่นมากเหมือนกับรถตู้นะคะ แต่ว่าเมื่อกี้เมย์ล้างรถแล้ว แต่พอล้างไปเนี่ยล้างยังไงก็ยังไม่ออกอยู่ดีนะคะ เดี๋ยวอันนี้เนี่ยเราจะมาขจัดคราบน้ำง่ายๆนะคะ ด้วยตัว ที ดี Eraser Gel ตัวนี้นะคะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าตัว ที ดี Eraser Gel ตัวนี้เนี่ยใช้แล้วเนี่ยปลอดภัยนะคะ สีผิวรถเนี่ยไม่ด่างแน่นอนนะคะ ซึ่งถ้าเราไปใช้น้ำยาบางตัวเนี่ยก็อาจจะทำให้สีรถเฟดนะคะ หรือว่าสีรถด่างได้ แต่ว่า Eraser Gel เนี่ยไม่เป็นอันตรายเลยนะคะ ซึ่งวิธีการใช้เนี่ยก็ง่ายนิดเดียวนะคะ เพียงแค่เพื่อนๆนะคะ บีบน้ำยาลงบนฟองน้ำแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ ขัดไปที่บริเวณที่เป็นคราบน้ำนะคะ เดี๋ยวเมย์จะทำตรงนี้ให้ดูนะคะ นี่ก็ถูไปได้เลยแบบนี้ แล้วเราก็ทิ้งไว้นะคะ ไม่เกิน สี่สิบห้า วินาที แล้วก็ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์เช็ดออกนะคะ พอครบ สี่สิบห้า วินาทีนะคะ เพื่อนๆเนี่ยก็ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์เช็ดออกได้เลยนะคะ ซึ่งสิ่งสำคัญของตัว Eraser Gel เลยนะคะ ก็คือไม่ทำให้สีผิวรถของเราเนี่ยด่างแน่นอนนะคะ แล้วก็น้ำยาเนี่ยเช็ดง่ายด้วยนะคะ ซึ่งจะเห็นได้เลยนะคะ เดี๋ยวเมย์เอาไฟส่องให้ดูนะ จะเห็นได้เลยว่าคราบน้ำนะคะ ตอนแรกอะที่ยังมีคราบน้ำอยู่นะคะ ตอนนี้หายไปหมดเกลี้ยงเลยนะคะ ซึ่งมาเทียบกับอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ได้ใช้ Eraser Gel นะคะ จะเห็นว่ามีคราบน้ำเนี่ยกระจายอยู่ทั่วไปของสีผิวรถเลยนะคะ แบบนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ รถคันไหนที่คราบน้ำไม่ได้ฝังแน่นมากนะคะ ใช้แค่เพียงตัว Eraser Gel กับฟองน้ำขัดมือเนี่ยก็สามารถขัดออกได้เลยนะคะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่รถตู้กันต่อนะคะ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นได้เลยนะคะ ว่าอย่างที่เมย์บอกเนี่ยรถตู้เนี่ยคราบน้ำเนี่ยหรือรอยขนแมวเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆจะขัดด้วยมือโดยใช้ที่ Eraser Gel กับตัวฟองน้ำขัดมือเนี่ยก็สามารถทำได้แต่ว่าอาจจะเหนื่อยนะคะ ซึ่งบางรอยเนี่ยที่มันฝังแน่นมากๆเนี่ยก็อาจจะจางลงแต่ออกไม่หมดนะคะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากต้องการขัดให้ได้รวดเร็วเนี่ยเมย์แนะนำให้ใช้เป็นตัวน้ำยาขัดนะคะ กับตัวเครื่องขัดนะคะ ซึ่งมันจะทำงานได้เร็วกว่านะคะ แล้วก็ช่วยทุ่นแรงเราด้วยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปขัดนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ที่ลืมไม่ได้เนี่ยเมย์แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยลูบดินน้ำมันนะคะ ด้วยตัว Zero K กับตัว Lock X Ceramic ก่อนนะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้นะคะจะเป็นขั้นตอนที่ตัวต่างประเทศเนี่ยแนะนำกันนะคะ ว่าควรจะทำก่อนที่เราจะลงการขัด เพื่อเป็นการปรับผิวนะคะ ให้ผิวรถเนี่ยเรียบแล้วก็ลื่นขึ้นก่อนนะคะ จะทำให้การขัดของเราเนี่ยง่ายขึ้นด้วยนะคะ แบบนี้เลย เราลูบดินน้ำมันเสร็จนะคะ ก็ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์เช็ดได้เลยนะคะ จะเห็นได้เลยว่าตัวน้ำยา Lock X Ceramic นะคะ อันนี้เนี่ยจะเช็ดง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็ไม่ทิ้งคราบด้วย แบบนี้เลยนะคะ ก็อันเป็นเสร็จที่เรียบร้อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยลองเอานิ้วลูบสัมผัสดูนะคะ จะเห็นได้เลยนะคะ ว่าพื้นผิวสัมผัสเนี่ยเรียบแล้วก็ลื่นขึ้นเลยนะคะ ถ้าเทียบกับบริเวณที่ไม่ได้ลูบนะคะ ก็จะรู้สึกว่ามันสากนะคะ พอเราลูบดินน้ำมันเสร็จเนี่ยก็จะมาถึงขั้นตอนของการขัดแล้วนะคะ แล้วก็มาถึงการขัดแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเมย์ขอแนะนำเรื่องเครื่องขัดก่อนนะคะ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็จะมีเครื่องขัดหลากหลายรุ่นนะคะ แต่สำหรับรถตู้คันนี้นะคะ ที่เป็นรอยค่อนข้างเยอะนะคะ คราบน้ำฝังแน่น หรือแม้กระทั่งรอยเนี่ยเยอะพอสมควรเลยนะคะ เมย์ก็จะใช้เป็นตัวเครื่องปรับรอบได้นะคะ รุ่น อี เอ็กซ์ หกสองศูนย์ ตัวนี้นะคะ เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยกำลังมอเตอร์เนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะคะ ก็จะทำงานขัดลดรอยได้รวดเร็วแต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีเป็นเครื่องไร้สายแบบ ที ดี เอ็กซ์ เอส นะคะ ซึ่งเป็นเครื่องตัวเล็กนะคะกำลังรอบอาจจะไม่ได้สูงเท่ากับเครื่อง อี เอ็กซ์ หกสองศูนย์ นะคะ แต่ว่าถามว่าทำงานได้ไหมเนี่ยก็ทำงานได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าอาจจะช้ากว่าแค่นั้นเองนะคะ หรือว่าถ้ารอยไหนเนี่ยที่มันฝังแน่นมากจริงๆเนี่ยมันก็อาจจะจางลงแต่ออกไม่หมดนะคะแต่ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ตัวฟองน้ำที่เมย์ใช้นะคะ จะใช้เป็นตัวฟองน้ำนะคะ รุ่น Black Diamond นะคะ สีเขียวของ Shine Mate นะคะ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นได้เลยนะคะ ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นของตัว Shine Mate นะ แต่ว่าฟองน้ำเนี่ยเมย์ใช้มาหลายครั้งแล้วนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าฟองน้ำของ Shine Mate เนี่ยทนมากจริงๆนะคะ แล้วก็ที่เราเลือกใช้สีเขียวเนี่ยเพราะว่าฟองน้ำสีเขียวอะค่ะ ตัวเนื้อค่ะมันจะแน่นนะคะ พอมันแน่นเนี่ยมันก็จะขัดลบรอยหรือคราบต่างๆได้ดีนะคะ แต่ว่าแนะนำนะคะว่าให้เป็นของ Shine Mate ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นของยี่ห้ออื่นนะคะ เนื้อฟองน้ำเนี่ยอาจจะสีเขียวจริง แต่ว่าอาจจะไม่ได้แน่นเท่ากับของ Shine Mate นะคะ ซึ่งการขัดลบรอยเนี่ยก็อาจจะทำได้ไม่ดีเท่าเหมือนกันนะคะ แบบนี้เลย ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูวิธีการขัดกันค่ะ ว่าจะง่ายขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ วิธีการขัดนะคะ เราก็บีบน้ำยาตัว ที ดี วัน นะคะ ลงบนฟองน้ำเขียวนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ เม็ดนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการเกลี่ยน้ำยาขัดนะคะ ลงบนบริเวณที่เพื่อนๆต้องการขัดนะคะ ให้ทั่ว เพื่อที่จะทำให้น้ำยาไม่กระเด็นนะคะ เวลาที่เราขัด อ่ะ แต่เมย์จะขัดตรงบริเวณนี้ให้ดูนะคะ ที่เรากั้นตัวเทปสีเขียว
ส่วนรอบการขัดนะคะ ให้เพื่อนๆปรับไปที่รอบเบอร์ สาม ถึงเบอร์ สี่ นะคะ แล้วก็กดเปิดเครื่องได้เลย ซึ่งตัวเครื่อง อี เอ็กซ์ หกสองศูนย์ นะคะ จะเป็นเครื่องขัดระบบ ดี เอ ของ Shine Mate นะคะ รุ่นท็อปสุดเลย ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะขัดได้ง่ายแล้วก็สบายสุดๆเลยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยสามารถขัดลบรอยได้เร็วด้วยนะคะ และตัวเครื่อง อี เอ็กซ์ หกสองศูนย์ เนี่ยก็กำลัง torque ดีมากนะคะ สามารถขัดลบรอยได้เร็วกว่าปกติถึง สอง เท่าเลยทีเดียว
สังเกตเห็นได้เลยนะคะ ว่าเวลาเมย์ขัดเนี่ยเมย์แค่ประคองเครื่องขัดเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ออกแรงกดเลยนะคะ จะขัดได้สบายๆเลยขนาดเมย์เป็นผู้หญิงเนี่ยก็สามารถขัดได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวหน้าฟองน้ำนะคะ แนะนำให้ตัวหน้าฟองน้ำเนี่ยลงหน้าเต็มบนผิวสัมผัสสีรถเลยนะคะ ไม่ต้องเอียงเครื่องขัดค่ะ
ซึ่งเวลาการขัดเนี่ยเราจะขัดจากซ้ายไปขวานะคะ แล้วก็บนลงล่างนะคะ จะนับเป็นหนึ่งพาร์ท โดยปกตินะคะ เราจะขัดประมาณสองพาร์ทนะคะ ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ สำหรับ ที ดี วัน นะคะ ก็จะเป็นน้ำยาขัดหยาบที่ขัดง่ายนะคะ แล้วก็เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเวลามีขัดเนี่ยก็จะไม่มีฝุ่นออกมาเลยนะคะ ซึ่งเราไม่ต้องมานั่งเก็บงานทีหลังนะคะ เหมือนกับน้ำยาขัดหยาบตัวอื่น โดยตัวน้ำยาเนี่ยก็จะค่อนข้างชุ่มเลยนะคะ เวลาขัดเนี่ยก็จะไม่แห้งติด ทำให้เวลาเราขัดเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยก็เช็ดงานเก็บงานง่ายด้วยนะคะ สำหรับวัสดุขัดนะคะ ก็ถือว่าจำเป็นต่อการขัดมากเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆเลือกใช้ฟองน้ำที่นุ่มเกินไปนะคะ ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยขัดลบรอยได้ช้านะคะ หรือว่าขัดไม่ออกเลยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เพื่อนๆจะขัดงานเนี่ยก็ต้องดูด้วยนะคะว่ารอยของเราเนี่ยประมาณไหน ก็ต้องเลือกใช้วัสดุขัดหรือฟองน้ำเนี่ยให้เหมาะสมกับงานด้วยค่ะ เดี๋ยวเมย์จะขึ้นลิงก์ด้านบนนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ วิธีการขัดอย่างละเอียดเนี่ยสามารถกดลิงก์ด้านบนได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาลอกเทปนะคะ เพื่อเปรียบเทียบสองฝั่งที่ขัดและไม่ขัดดูกันนะคะ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นได้เลยนะคะ ว่าบริเวณที่เราขัดนะคะ สีผิวรถเนี่ยจะเงาสวยขึ้นเลย แล้วก็คราบน้ำนะคะ แล้วก็ตัวรอยขนแมวต่างๆนะคะ หายไปหมดเกลี้ยงเลยนะคะลูกค้า ซึ่งถ้าเพื่อนๆเนี่ยลองเอารถมาจอดตากแดดนะคะ จะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยนะคะ บริเวณที่เราขัดด้วยตัว ที ดี วัน นะคะ กับบริเวณที่ไม่ได้ขัดนะคะ ในส่วนของบริเวณที่เราขัดมาแล้วเนี่ยก็จะเงาสวยขึ้นเลยนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราขัดแค่ตัวสเต็ป ที ดี วัน กับฟองน้ำเขียวเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยได้มีการลงขัดละเอียดด้วยตัว ที ดี Speed นะคะ หรือเคลือบเงาด้วยตัว Poxy เนี่ยรถก็จะยิ่งเงาสวยขึ้นมาอีกเลยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิธีการแนะนำการขัดเรื่องคราบน้ำนะคะ ซึ่งอย่างที่เมย์บอกนะคะว่าคราบน้ำเนี่ยมีการฝังแน่นหลายระดับนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะใช้มือขัดนะคะ หรือว่าจะใช้เครื่องขัดเนี่ยจริงๆก็สามารถทำได้นะคะ แต่ว่าต้องดูสภาพสีผิวรถเราด้วยนะคะ ว่าคราบน้ำเหล่านั้นเนี่ยฝังแน่นมากน้อยแค่ไหนนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีข้อสงสัยนะคะ หรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถแอดไลน์ OSAKA เก้าเก้า เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ จะมีเจ้าที่คอยให้คำแนะนำค่ะ
สำหรับท่านใดที่สนใจเข้ามาทดลองสินค้า ก็สามารถเข้ามาทดลองที่ร้าน OSAKA เก้าเก้า ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์เข้ามาปรึกษาได้ที่ LINE ID แอท ไซน์ โอซาก้า เก้าเก้า ได้เลยค่ะ